เมื่อวานนี้นะครับที่กระทรวงพาณิชย์เขามีการประชุมกันเรื่องของทิศทางข้าวนะครับเรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องของการลดราคาการผลิตลงให้เหลือไร่ละ 3,000 บาทภายในระยะเวลา 5 ปีครับ เมื่อวานนี้ครับนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เผยหลังการประชุมคณะอนุกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ข้าวไทยนะครับหลักๆมีภารกิจ 4 ด้านคือเรื่องของด้านตลาดในประเทศตลาดต่างประเทศนะครับการผลิตการแปรรูปและนวัตกรรมครับซึ่งที่เรื่องที่ถูกจับจ้องไปคือเรื่องของการผลิตนะครับซึ่งให้ความสำคัญกับการลดต้นทุนในการผลิตให้กับเกษตรกรเหลือไร่ละไม่เกิน 3,000 บาทจากเดิมที่มีต้นทุนอยู่ไร่ละ 6,000 บาทในระยะเวลา 5 ปีให้ได้นะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยถามถึงเรื่องของการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยเฉลี่ยไร่ละ 460 กิโลกรัมพาณิชย์เองพยายามนะครับที่จะเพิ่มเป็น 600 กิโลกรัมถึง 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ให้ได้นะครับส่วนเรื่องของการแปรรูปนั้นจะมุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมจากข้าวเป็นหลักจะมีการประชาสัมพันธ์นะครับให้ผู้บริโภครับรู้นะครับว่าผลิตภัณฑ์นั้นมาจากข้าวพันธุ์ข้าวชนิดใดจะมีการวางแผนนะครับเรื่องของการสร้างความสมดุลระหว่างความต้องการบริโภคในประเทศกับการผลิตข้าวในแต่ละปี รวมถึงเรื่องการสร้างพันธุ์ข้าวให้มีความหลากหลายตอบสนองต่อตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะข้าวพันธุ์พื้นนุ่มเพื่อทำให้ไทยเป็นผู้ส่งออกหลักของโลกต่อไปและสามารถแข่งขันได้นะครับแน่นอนนะครับมีการถามถึงเรื่องของการส่งออกข้าวไทยที่ตกไปอยู่ที่ 3 ซึ่งทางพาณิชย์บอกว่าไม่สำคัญว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับเรื่องของการสร้างความสมดุลข้างต้นนั้นสำคัญกว่านะครับจะมีการสรุปแผนทั้งหมดนะครับเพื่อจะให้เกิดผลภายใน 5 ปีและเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวนะครับและส่งให้ต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปครับ